ดิฉันนำค่ะ
วันนี้เราจะได้เห็นว่าจริงไหมครับเพราะว่าอาจจะเห็นว่ายกไอ้นั่นสิ ยกอันนี้มาให้ฉันหน่อยสิ เราได้เห็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับวันนี้
มีทุกตอนค่ะ
อ๋อมีทุกตอนนะครับ คุณวานิชนะครับพ่อนะครับ
ครับ ครับ
สู้ไหมครับตัวเล็กเหมือนกันนะครับเหมือนกับคุณพ่อฝั่งนี้
ครับเตรียมตัวมาดีครับ
ใจใหญ่เท่ากันไหมครับ
สงสัยจะใหญ่กว่านิดหน่อยครับ
นะครับยอมกันไม่ได้
ครับ
ครับและด้านหลังนะครับกำลังสำคัญนะครับของทั้งสองทีมทีมช่างนะครับทีมช่างพร้อมไหมครับพร้อมครับเยี่ยมครับผู้แข่งขันทั้งสองทีมพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สถานที่พร้อมวัสดุจาก SCG พร้อม เชิญเนมิตครับ
สีขาวสู้
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นในเวลาเที่ยงตรงทั้งสองทีมต่างเริ่มอธิบายแผนการก่อสร้างให้ทีมช่างฟังครับ
ก็คือผมว่าคือตรงนี้เป็นช่องโล่งใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เห็นหน้างานเป็นช่องโล่งใช่ไหม
ครับ
ก็คือผมอยากจะเอาเป็นเหมือนไม้ระแนง
ใช่ครับ
ไม้ระแนงมาเล่นเป็นลวดลาย
ได้เหรอคะ
ได้
พี่สีแดงสู้ไหมคะ สู้ครับ ไปเลยค่ะ
ลุยครับลุย
อย่างนี้ทีมใหญ่ๆก็มีพื้น
แล้วก็มุงหลังคา
สี เดี๋ยวผมอยู่เดี๋ยวผมขออยู่มุงหลังคา
นี่
ผมอยู่มุงหลังคาก่อนเดี๋ยวผมค่อยลงมาเพราะฉะนั้นลุยทำเลยนะ
โอเคเราลุยกันเลย
โอเค
สีขาวใหม่นะครับเรารวมใจนะครับผมนับ1 2 3แล้วว่าสีขาวสู้นะครับ1 2 3
สีขาวสู้ นะครับ
เมื่อแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยก็ได้เวลาของทั้งสองทีมที่จะเริ่มเนรมิตกันแล้วล่ะครับ
แค่เล่น
แม่คุณภราดรยังฟิตจัดครับลุยงานบนหลังคาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวส่วนสมาชิกที่เหลือก็ทำการขนอุปกรณ์รวมทั้งเนรมิตในส่วนของผนังกันแล้วครับ
ไม่ง่ายนะ
ทีมสีแดงกลับมาเริ่มลุยงานกันต่อ
ต้นไม้อะทึบเลยเพราะว่ามันไม่ได้โล่งอย่างนี้นี่นะใช่ไหมถ้าลมแล้วน้ำหยดมาสีลอกอีกแน่ๆเลย
แต่คือธีมเราคืออยู่ที่อวกาศแล้ว เป็นเพ้นท์เป็นบรรยากาศแล้วก็มีดาวมาแทรก
โรงอาหารลวดลายอวกาศของทีมสีแดงจะออกมาเป็นอย่างไรน่าสนใจมากๆเลยครับ ตอนนี้ให้ทั้งสองทีมเร่งก่อสร้างกันไปก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับการแข่งขันเกมแรก
ได้เวลาเกมที่1
ครับ
ผักครับ
ถูกครับ
โอ้ถูก ผักครับ
ถูกครับ
Yes yes yes.
Home Solution Center ศูนย์รวมสินค้าและบริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG ปูนตราช้างคุณภาพที่วางใจได้ การก่อสร้างของทั้งสองทีมยังคงดำเนินไปถึงตอนนี้เวลา 15 นาฬิกาแล้วล่ะครับ
ทำรูปภาพนี้บริเวณอ่าง ล้างจานนะคะเราจะตัดสมาร์ทบอร์ดเป็นรูปไม้เทนนิสเขาจะได้เด็กๆจะได้รู้ว่าอ๋อ
ครั้งหนึ่ง
ใครมาทำครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งพี่ภราดร
กับพี่
ธนากรครับ
ใช่
เป็นอดีตนักเทนนิสนะครับที่อยากจะมาทำโรงอาหารห้องครัวน้องๆ
ขาว
ถ้าตัวเคาน์เตอร์ถ้าสีเข้มก็ดีนะในความรู้สึกมันอะเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเอาไว้วางของถูกไหม สีเข้มมันก็ดูแบบ ไม่สกปรก
จะทึบไปหรือเปล่า
แม่ดูเหมือนจะมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการออกแบบระหว่างสามีกับภรรยาเกิดขึ้นแล้วครับ แมนสุดๆเลยล่ะครับคุณภราดรยังไม่ลงจากหลังคาอีกครับแม่แถมถอดเสื้อโชว์ซิกแพคซะด้วย ลุยแหลกจริงๆครับ ทางด้านคุณปฐมภพก็วัดขนาดแผ่นสมาร์ทบอร์ดเพื่อเตรียมตัดมาใช้งานทีมสีแดงก็กำลังเร่งในส่วนของการทาสีภายในรวมทั้งปูกระเบื้องที่พื้นและฉาบปูนบริเวณอ่างล้างมือของน้องๆนักเรียน16 นาฬิกาโจทย์การแข่งขันในเกมแรกก็มาถึง
เขาอ่านแล้ว
โอ้โหมีข้อมูลอาหารเพียบเลยครับจะนำไปเล่นเกมยังไงเนาะ
เข้าใจง่าย
ขึ้นช่ายตะไคร้พวกที่ใช้หัวซึ่งเกิดจากส่วนรากเช่นมันเทศขิงข่าแบ่งเป็น2พวกย่อยคือ
และโจทย์แรกจากคุณเป๊ะก็มาถึงผู้เข้าแข่งขันแล้วครับ
เกมที่1เกมผักและผลไม้ พิธีกรจะเอ่ยชื่อผักหรือผลไม้โดยให้แต่ละทีมผลัดกันตอบทีละคนว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นเป็นผักหรือผลไม้ โดยมีเวลาเพียง3วินาทีในการตอบแต่ละข้อ ถ้าไม่แน่ใจบอกว่าข้าม ถ้าตอบผิดหรือเวลาหมดถือว่าเกมยุติ ทีมไหนทำคะแนนได้ดีที่สุดรับไป10คะแนนทีมแพ้เจออุปสรรคครับ
17 นาฬิกาก็ได้เวลาเริ่มต้นการแข่งขันในเกมแรก
สวัสดีครับทั้งสองทีมได้เวลาเกมที่1
ครับผม
ครับเกมที่1เนี่ยนะครับเป็นเกมที่ ความรู้ และสมาธิ จะเป็นกุญแจสู่ชัยชนะเราจะเริ่มด้วยการเสี่ยงทายก่อน นะครับดูว่า ทีมไหน จะเป็นคนเล่นก่อนนะครับ
ครับ
เหรียญอยู่กับผมแล้วตอนนี้
ให้เขาเลือก
ขอทีมสีแดงเลือกแล้วกันครับว่าจะเอาหัวหรือก้อย
หัวค่ะ
หัวนะครับ เป็นก้อยนะครับ คงจะเลือกหัวไม่ได้นะ โอเคนะครับ
ครับ
หัว
หัวครับ
โยนไหม
เชิญทีมสีแดงเลือกครับว่า จะเล่นก่อนหรือเล่นทีหลัง
ให้สีขาวเล่นก่อน
ครับ
และผลจากการเสี่ยงทายนะครับทีมสีขาวจะเป็นผู้เล่นก่อน ทีมสีแดงครับ
ครับ
คุณไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้เชิญกลับไปพักที่รถครับ
ครับผม
ทีมสีขาวก็ต้องมาจัดเรียงลำดับการเล่นนะครับว่าใครจะตอบเป็นคนที่1จนไปถึงคนที่4โดยจะมีคำให้ทายทั้งหมด20คำแต่ละคนทายทีละข้อผลัดกันไปเรื่อยๆโดยถ้ามีการตอบผิดเมื่อไหร่เกมจบทันที
พร้อมนะครับกฎกติกาคงทราบแล้ว3วินาทีนะครับไม่มั่นใจคือ
ข้าม
คุณภราดรครับตำลึง
ผักครับ
ถูกครับคุณธนากร
ครับ
แก้วมังกร
ผลไม้ครับ
ถูกครับ คุณปฐมภพครับแคร์
ข้าม
คุณสุจิตาครับ ย่านาง
ผัก
ถูกต้องครับ หมดหนึ่งรอบแล้วอะหายใจหายใจลึก
ๆพี่บอกอะไรเก่งเก่งเก่ง
แคร์
ๆนะครับ
มีนวด
หายใจทั่วท้องครับหายใจทั่วท้อง นะครับรอบที่2นะครับคุณภราดร ลองกอง
ข้ามครับ
ข้ามนะครับ คุณธนากร มะเขือเทศ
ผักครับ
ถูกครับ คุณปฐมภพครับมะระ
ผัก
ถูกต้องครับ คุณสุจิตาครับ มะละกอ
ผลไม้ค่ะ
เยี่ยม
ถูกต้องครับ2รอบแล้วนะครับต่อเลยนะครับคุณภราดรมะรุมครับ
ข้ามครับ
ข้ามนะครับ คุณธนากร
ครับ
โต้เหมียว
ผักครับ
ถูกครับ
โอ้ถูก
คุณปฐมภพ อาติโชก
ข้าม
ข้ามครับ คุณสุจิตา อะโวคาโด
ผลไม้ค่ะ
ถูกครับ
เอาเราไปเลย
คุณภราดร
รอบไหนครับ
อินทผลัม
ข้ามครับ
ข้ามนะครับ คุณธนากร
ครับ
ปูเล่
ผักครับ
ถูกครับ
โอ้
คุณปฐมภพครับสตอ
ข้าม
คุณสุจิตตาครับพรุน
ข้าม
เอาละครับรอบสุดท้ายคุณภราดร ไหน
ข้ามครับ
ข้ามครับ คุณธนากร
ครับ
กลุ่ม
ผักครับ
ถูกครับ ผมว่าคุณธนากรนี่มั่วแต่ถูกตลอดใช่ไหมครับคุณสมพรครับ ฟักแมวครับ
ข้าม
ข้ามนะครับ สุดท้ายคุณสุจิตา จำปาดะ
ข้าม
ข้ามโอเคครับจบเกมครับ
โอเคครับอย่างนี้ครับได้แต้ม
ทีมสีขาวนะครับ ตอบถูกพอสมควร ข้ามไปพอสมควร ทำได้ทั้งหมดนะครับ
ยัง
10 คำ 10 คะแนนครับ
ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้คือ ลุ้นนะครับ
ครับ